สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกลุ่ม เครปญี่ปุ่นไทยแลนด์นะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับในการทำความสะอาดเตา โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ก็อันนี้สะอาดมากเลยนะคะ บีบยาสีฟันหมอจุฬานะคะ ใส่สกอตไบรท์เนี่ยค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำนิดเดียว แล้วก็เอามาขัด ขัดที่เตา สะอาดดีมากนะคะ เงาด้วย ขอบเตาเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้แรงมากเลยนะคะ นี่นะคะคราบที่มันเป็นคราบรอยขนมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขัดได้นะคะ สะอาดอยู่ ขัดทุกวันค่ะ เตาเราก็จะ สะอาดไม่ยาก การดูแลไม่ยาก ก็มีมาฝากแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ